สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเจ้าหน้าที่ของสนามบินเยอรมนี 7 แห่งได้บอกนะครับว่าเวลานี้สนามบินกำลังประสบปัญหาเนื่องจากว่ามีคนนัดหยุดงานสนามบินทั้ง 7 แห่งนั้นล้วนเป็นสนามบินใหญ่ของประเทศนะครับได้แก่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตสนามบินมิวนิกสนามบินสตุตการ์ทสนามบินฮัมบูร์กสนามบินดอร์ทมุนด์ สนามบินฮันโนเวอร์และสนามบินเบรเมนร่วมกันหยุดงานเป็นเวลา 24 ชั่วโมงนะครับโดยสมาคมสนามบินหรือว่า ADV รายงานนะครับว่าการนัดหยุดงานครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้โดยสารประมาณ 295,000 คนได้รับผลกระทบจากการยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วกว่า 2,340 เที่ยวบิน โดยสายการบินใหญ่อย่างลุฟท์ฮันซ่านั้นต้องยกเลิกไปถึง 1,300 เที่ยวบินอย่างไรก็ดีทางสายการบินนั้นปฏิเสธที่จะประเมินค่าใช้จ่ายในการนัดหยุดงานในครั้งนี้ นอกจากนี้การนัดหยุดงานของเจ้าหน้าที่สนามบินยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่เยอรมนีกำลังจะมีการประชุมใหญ่ที่เมืองมิวนิกในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่งประเทศจะต้องต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วโลกกว่า 100 คนทั้งนี้มีรายงานว่าการนัดหยุดงานได้ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของรัฐมนตรีต่างประเทศโรมาเนียที่เผชิญการยกเลิกเที่ยวบินจนต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางเป็นการบินไปลงออสเตรียจากนั้นก็เดินทางโดยรถยนต์ไปมิวนิกซึ่งต้องใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมงด้วยกัน สำหรับการนัดหยุดงานครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางราคาอาหารและพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 และต่อเนื่องมาจากสงครามในยูเครนจนกระทั่งส่งผลกระทบต่อรายได้และมาตรฐานการครองชีพโดยทางสหภาพแรงงานของเยอรมนีได้ประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการนัดหยุดงานหลังการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐเรื่องการให้ขึ้นค่าแรงอีก 10.5% หรืออย่างน้อย 500 ยูโรมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้านประธานของสหภาพแรงงานได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการนัดหยุดงานครั้งนี้อาจขยายไปยังภาคส่วนอื่นๆทั้งโรงพยาบาลส่วนบริการสาธารณะขณะที่ทางรองประธานสหภาพแรงงานได้ออกมาเตือนด้วยว่าหากยังไม่มีการดำเนินการใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึงจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายอีกครั้งซึ่งนี่ก็เป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้สนามบิน7แห่งของเยอรมนีนั้นไม่สามารถที่จะให้บริการได้เนื่องจากว่าพนักงานนั้นนัดหยุดงานประท้วงขอขึ้นค่าแรงส่งผลกระทบกับผู้โดยสารเฉียด 300,000 รายเลยทีเดียวก็รอดูนะครับในช่วงเวลาแบบนี้หลายฝ่ายนั้นกำลังออกมากดดันผู้นำอย่างโอลาฟโชนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะครับให้ยุติการส่งอาวุธให้กับทางด้านยูเครนแล้วก็หันหน้าหาวิธีการในการที่จะทำให้สถานการณ์นั้นมันสงบมากยิ่งขึ้นเรียกว่าการเมืองทั้งภายในและภายนอกนั้นกำลังรุมเร้าโอลาฟโชอย่างหนักก็ต้องรอดูนะครับว่าเยอรมนีประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของสหภาพยุโรปจะดำเนินการในการแก้ไขวิกฤตนี้ได้อย่างไรครับ